ความเกลือนั้น อย่าหาไปเล่นกับมันนะไอแมวนรกเนี่ย ถ้ามันบวกแล้วก็ถอยห่างไปเลย แต่เมื่อกี้เราไม่ได้บวกขนาดนั้นปะ เออ อะไรเนี่ย การซื้อฟีเจอร์ซ้ำๆเราจะได้ตังค์ทอนมาที่6บาทนะ อย่าหาทำนะ
สวัสดีค่ะ มาพบกับ Noah อีกแล้วนะ วันนี้ Noah มาอยู่ในเกมแมวนำโชคนะ หรือว่า Lucky neko นะ Noah พกทุนมาที่ 1,000 บาทนะ วันนี้จะไม่หมุนแม้แต่อันเดียว จะไล่ซื้อฟีเจอร์ทั้งหมดนะ ขอไปที่ 5 บาทก่อนนะ ขอ save ก่อน จะดูรายจ่ายในราคา 375 บาทก่อนว่ามันจะจ่ายให้เราหรือเปล่านะ ไม่ต้องรีรออะไรทั้งนั้น ไม้นี้ซื้อในราคา 375 บาท จะบวกทุกไม้หรือเปล่า หรือว่าจะลบทุกไม้นะ ก้อนแรก 100 บาทจ้ะแม่ สวยๆ ดอกนี้คูณไป 65 บาท ได้อยู่ 300 กว่าบาท ได้ โอ้โห ตัวคูณ 18 อะ คูณเข้าไป 81 บาท ยังไง ไปต่อได้ไหม คูณ 22 ไป 22 บาท โอ้โห ไอ้บ้าเอ้ย 10 แถวหนึ่งไม่มา โคตรเสียดาย รางวัลก้อนโต 103 บาทนะ ยังไงต่อ ไปดีอีก 44 บาท ดอกนี้คูณไป 66 บาทนะ มาแบบงามๆนะ รางวัลก้อนโต 115 บาท โอ้โห คือตัวคูณเยอะแล้วนะ ดูดิ ให้มาอีก 28 นะ คูณ 28 โอ้โห เจไม่มา ดอกนี้คูณ 30 โอ้โห 45 บาท โอ้โห มันทำไมไม่ไหลเนี่ย แต่ได้กำไรมาที่ 100 100 ถึงไหมวะ สวย โอ้โห ได้กำไรหรือว่าตังทอน รางวัลรวมอยู่ที่ 428 บาท เราซื้อ 375 บาท โอ้โห กำไรก็ 10 20 30 40 อะเนาะ ไปต่อที่ 10 บาทละกันนะวันนี้ วันนี้การซื้อฟิวเจอร์ของเราจะลุล่วงไปด้วยดีหรือเปล่านะ ในราคา 750 บาทจ้า โอ้โห ดูแมว แมวอย่างเยอะ โอ้โฮ เก็บแต่ตัวคูณอีกแล้ว โอ้โฮ วันนี้ซื้อฟิวเจอร์ไม่ปังเลยว่ะพี่ๆ ยังไง โอ้โฮ ไม่ใช่มั้ง โอ้โฮ ตัวคูณเยอะมาก คูณ 18 แต่ ไม่ได้จ่าย จ่ายมาแล้ว คูณไป 80 บาทเบาๆ ดอกนี้ 100 บาท โอ้โฮ นึกว่าจะออกมาที่0แล้วนะ นึกว่ารางวัลรวมจะอยู่ที่0บาทแล้วนะ ดอกนี้ 264 บาท เลิศอยู่ รางวัลก้อนโต 264 บาท อ้าว พูดทำไม2รอบ <chuckles> พูดทำไม2รอบ เหลืออีก1หมุนยังไง โอ้โฮ ขาดทุนหรือเปล่า ขาดทุนหรือเปล่าคะพี่ๆ โอ้โฮ พัดมาสวยช่วยชีวิต ดอกนี้คูณไป 588 บาท ไหลต่อไปที่ 56 บาท โอ้โฮ เกือบตุย รางวัลซุปเปอร์เมกา 644 บาทนะ เกือบตุยนะ ไม้นี้บวกนะ 750 ป่ะ เมื่อกี้ที่เราซื้อไปอะ บวกมัน 300 บาทป่ะ ให้กำไรอยู่มานิดหน่อยอะ ไปต่อได้ป่ะ โอ้โห ไม้ 20 ซื้อฟิวเจอร์น่าจะแพง โอ้โห ขาดไปที่ 200 บาท ขอย้ำที่ bet 10 บาทอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะ ขอไปต่อที่ bet 10 บาทอีกรอบหนึ่งรักกันเนาะ โอ้โห 4 บาท เบาๆที่ 24 บาท ไหลต่อเบาๆอีก 144 บาท ได้อยู่ ได้อยู่ มากิไม่มา ทำไมมากิมึงไม่ชอบมาวะ คูณ 12 แล้วนะ โอ้โห ไหลยาก ดูดิ ตัวมันไหลยากมากเลยนะ คูณไป 144 บาท โอ้โห 10 ไม่มา ยังไงอะ มันไม่ชอบเชื่อมกันเลยหรือยังไง มันไม่รักกันเหรอ คูณไป ดอกนี้ 64 บาท เบาๆ เอไหลตอบที่ 144 บาท มากี่เด้ม โอ้โห ไหลยากดี มันไหลแถวบนนะ เสียดาย รางวัลก้อนโต 208 บาทมา หมุนสุดท้าย สวย ดอกนี้คูณไป 54 บาท สั่น สั่น เอได้ไหม โอ้โห เราขาดทุนไปนิดนึงนะ ถือว่าไม่เจ็บมากแล้วกัน คือปลอบใจตัวเองนะ ปลอบใจตัวเองว่าไม่เจ็บมากเท่าไหร่ ไปต่อกันที่ 750 บาทอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะ เพราะว่าเราจะซื้อ ฟิวเจอร์ในราคา 20 ใช่ไหม แต่แบบ เครดิตเราไม่ถึงไง เราก็ซื้อสูงสุดได้ 750 บาทนะ โอ้โห อย่าบอกนะ โอ้โห ความเกลือนั้น อย่าหาไปเล่นกับมันนะ ไอแมวนรกเนี่ย ถ้ามันบวกแล้วก็ถอยห่างไปเลย แต่เมื่อกี้เราไม่ได้บวกขนาดนั้นปะ อะไรเนี่ย การซื้อฟิวเจอร์ซ้ำๆ เราจะได้ตังทอนมาที่ 6 บาทนะ อย่าหาทำนะ โอ้โห จะบ้า อ่ะ ไปที่ 5 บาทอีกรอบนึงแล้วกัน โอ้โห ได้เริ่มใหม่ ได้เริ่มใหม่ อ่ะ 7 บาท all in ไปเลยแล้วกัน อ่ะ เราจะทำการ all in กันไม้นี้ละค่ะ พี่ๆค่ะ โอ้โห เจ็บใจว่ะ เจ็บใจ มาดีๆนะ มาดีนะ โอ้โห มากิไม่มาซูชิไม่มี โอ้โห อุด โอ้โห หน่วงด้วย เริ่มหน่วงแล้วนะ โอ้โห ชักจะไม่ดีแล้วสิ อ่ะ สำหรับวันนี้ก็คือเจ๊งแน่นอนนะคะ ไล่ซื้อฟิวเจอร์ ซื้อฟิวเจอร์นี่ซื้อถ้าบวกแล้วหนีนะ อย่าไปยัดให้มันเรื่อยๆนะ อย่าหาทำนะดูดิ ทอนมาให้แบบ โอ้โห แบบใจร้ายมาก พัดสวย เคได้ไหม อ่ะ เคไม่ไหลอีกเสียดาย รางวัลก็โต 224 บาท โอ้โห ขนาดซื้อไม้ เอาไว้แค่นี้ยังทอนมาแค่ 322 บาท ยังไม่คืนทุนเลยนะ อย่าหาไปเล่นกับมันเนอะ ขอแล้วนะ ถือว่าเตือนแล้วนะ กับแมวนรกนะ วันนี้ก็คือเบาๆเรื่องซื้อกัน การซื้อฟิวเจอร์หน่อยละกันนะ ใครที่อยากให้ลองซื้อฟิวเจอร์ราคาเท่าไหร่ หรือว่าให้ลองสูตรไหนก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะ แล้วเจอกันคลิปหน้าจ้า
Lost in the sound, sound, into the light now. To lost in the sound, sound, into.